Simp Pro Max อันนั้นโอเคขอบคุณเบนนี่มากๆก็พวกประเภทรับจบหรือไปพยายามเป็นผู้ชายขี่ม้าขาวด้วยการใช้เงินเปย์ใช้ทรัพยากรเปย์เพื่อจะแสดงว่า ดูแลปกป้องนะฉันเป็นผู้ชายที่ดีนะพยายามจะเอาเงินไป ไม่ใช่แค่เปย์ผู้หญิงอย่างเดียวนะ แต่ทำให้ญาติพี่น้องของผู้หญิงรู้สึกภูมิใจในตัวเราอะ ฟังแค่นี้นะมันคือเปย์เพื่อแสดงสถานะทางสังคมว่าฉันดูแลเธอได้ทุกคนเห็นด้วยกับฉันผู้หญิงอาจจะไม่ชอบแต่จะถูกหว่านล้อมให้ชอบฉัน มีเงินแล้วเอาเงินเข้าไปซื้อความรักจากผู้หญิงไม่ใช่รักจริงๆด้วยนะผู้หญิงก็อาจจะไม่ได้ปลื้มแต่แบบก็มีเงินก็แต่งๆไปก่อนอีก2ปีเลิกก็ค่อยว่ากัน มันคือสิ่งนั้นแต่ในมุมมองของสายแบดถ้าเราอยู่ในช่องครูตี๋สักพักหนึ่งเราจะเข้าใจว่าเนี่ยแม่ง simp Pro Max เลยนะคือแม่งเบิ้ลไม่พอ Pro ไม่พอแม่ง Pro Max นะคือสูงสุดของระดับ simp คือ แม่งเจอลูกติดไม่พออายุเยอะกว่าตัวเองไม่พอแม่งไปแต่งเอาเงินไปให้เขาอีก เคสเดียวที่มันจะคุ้มคือเอาเงิน 200,000 น่ะไปแต่งผู้หญิงที่มีธุรกิจ2 ล้านอันเนี้ย พอโอเคหน่อยแต่ประเด็นคือ เราจะเห็นคอมเมนต์ในช่องครูตี๋ยืนยันอยู่แล้วว่า ผู้หญิงน่ะคือ hypergamy แต่ไม่รู้ตัวคือ เมื่อผู้หญิงบอกว่าถ้าฉันมีโปรไฟล์ดีขนาดนั้นจะเอาผู้ชายแบบนั้นมาทำไม ก็นั่นไงไปเรื่องเลเวลสูงแล้วพอถึงเวลาหมดค่าเลเวลลดลงมาเรื่อยๆก็ต้องยอมรับไปว่าจะถูกผู้ชายกดคุณค่าเพียงแต่ก็ต้องยอมรับว่า มันก็มีบางส่วนที่ไม่รู้จักครูตี๋ก็โดนจ่ายราคาแพงไป get ตรงนี้ปะแต่เราไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วพวกนั้นจ่ายราคาแพงไปเราเข้าใจแค่ว่าโอเคมันเกิดขึ้นนะเราแค่จะไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าผู้หญิงลูกติดแบบเดียวกัน มีภาระแบบเดียวกันจนหรืออาจจะไม่มีวินัยทางการเงินอะไรบางอย่างแล้วมันจะต้องลำบากมาเนี่ย ถ้ามึงจ่าย 200,000 กูจ่าย 20,000 กูจ่ายแค่ 10% จากไอ้พวก Pro Max ที่มันจ่ายอันนี้เราได้เปรียบแล้วหรือถ้าพวกนั้นจ่าย สักไม่ต้องเยอะอันเนี้ยแสน 200,000 แต่เราไม่ต้องจ่ายเลย อันนี้คือจะทำให้เราได้เปรียบที่สุดครูตี๋ยกตัวอย่างนะ ผู้ชายที่ต้องจ่ายทุกครั้งที่จะได้ผู้หญิงเนี่ย ไปสถานะเลยแล้วนะ 100,000 ต่อ1คน เต็มที่เขาจะไปได้สักกี่คนเอาแบบทั่วไปก่อนนะไม่นับพวกประเภทรวยหรือสร้างตัวเสร็จแล้วนะ เต็มที่ก็ 2-3 คนก็หมดละ แต่ถ้าฟังให้ดีนะทำไมต้องจ่ายสักบาทเราได้ไปล่ะ ไม่ต้องจ่ายให้ผู้หญิงสักบาทเราจะได้เท่าไหร่ก็ได้แล้วเราจะไม่มีวันรู้สึกเสียเปรียบเลย แล้วนี่มันคือธรรมชาติเลยนะถ้าเราไม่ต้องจ่ายแล้วเราสามารถได้ ไม่ต้องจ่ายในที่นี้ไม่ใช่ไม่ได้จ่ายให้กับผู้หญิงแล้วไม่ต้องจ่ายเลยจ่ายกับตัวเองการแต่งตัวการพัฒนาตัวเองการเข้าสู่สังคมที่ดีการมีโปรไฟล์ที่ดีจ่ายกับตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วได้ผู้หญิงฟรีๆมันคือสิ่งนั้นต่างหาก เงินที่มีถ้าไม่อยากเป็น simp Pro Max จงอย่าจ่ายให้ผู้หญิงพ่อแม่ผู้หญิงหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนผู้หญิงแต่จงจ่ายกับตัวเองจนทุกคนรู้สึกว่าไม่ต้องการเงินจากเราเราจะไม่ใช่ simp แล้วแต่เราจะได้ผู้หญิงแบบฟรีๆ และถ้าผู้หญิงต้องการเงินจริงๆเดี๋ยวเธอไปหาจากพวก simp Pro Max เอง เก็ตข้อนี้ใช่ไหม มันง่ายๆแค่นี้นะถ้าเราไม่ได้ ง่ายๆถ้าเราไม่ใช่นักล่าเราจะเป็นผู้ถูกล่ามันจะมีง่ายๆเท่านี้ถ้าเราคิดว่าฉันจะดีฉันจะไม่ล่า ลองคิดพิจารณาเสพช่องครูตี๋สักพักเราจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราดีเราไม่ใช่นักล่านะ เมื่อเราพิจารณาดีๆเราจะรู้ว่าไอ้เหี้ยกูโดนเอาเปรียบไปแล้วนี่หว่า กูสามารถจ่ายถูกได้มากกว่านี้ กูโดนบังคับโดยสังคมกูโดนบังคับโดยเกมกูโดนบังคับโดยศีลธรรมกูไม่ได้อยากจ่ายขนาดนั้น แต่สถานการณ์พาให้กูต้องไปแล้วยอมรับเขาเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรไป ชิบหายแล้ว แต่เมื่อคิดได้อย่างนั้นปุ๊บเสพเยอะๆเราจะเก็ตมากขึ้นว่าจะแก้เกมยังไงเก็ตนะเอาลุย